Tak Review Channel สวัสดีครับ ก่อนจะไปรับชมวิดีโอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไป วันนี้ผมจะพาไปทำเมนูผัดเผ็ดหมูสามชั้นนะฮะ วัตถุดิบก็ตามที่ผมขึ้นให้นี่เลยนะครับ ต่อไปครับเราจะไปเตรียมวัตถุดิบกันครับ เนื้อหมูครับ เป็นเนื้อหมูสามชั้นนะครับ หั่นเป็นชิ้นบางๆครับ หั่นเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้ครับ ต่อไปจะเป็นมะเขือครับ หั่นไม่ต้องชิ้นเล็กมากนะครับ เอาชิ้นพอดีคำครับผม แล้วก็ต่อไปจะเป็นพริกหยวก พริกหยวกแดงนะฮะ เพื่อเพิ่มสีสันของผัดนะครับผม หั่นเป็นเส้นบางๆเลยครับ ก็จะมีใบกะเพราครับผม แล้วก็จะมีกระชายหั่นฝอย พริกไทยสด แล้วก็ใบมะกรูดนะฮะ ไปเราไปเริ่มกันทำกันเลยครับ อันดับแรกครับก็เทน้ำมันตั้งกระทะให้ร้อนเลยครับ แล้วก็นำพริกแกงครับ พริกแกงเผ็ดของเรานี่แหละ ลงไปผัดกับน้ำมันให้หอมเลยครับผม เหตุผลว่าทำไมถึงต้องเอาพริกแกงไปผัดกับน้ำมันก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเราผัดแกงไปเนี่ย มันจะมีความหอมของพริกแกงเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ใครหลายท่านอาจจะรู้สูตรนี้ดีเนาะ ก็มันจะเพิ่มความหอมของอาหารของเรานะฮะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดนึง เผื่อการมันไหม้ติดกระทะนะครับผม พอพริกแกงของเราหอมได้ที่แล้ว ต่อไปเราจะใส่เนื้อหมูลงไปผัดกับพริกแกงเลยครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ จนหมูสุกในระดับหนึ่งนะครับ นี้เราไม่ต้องเติมน้ำนะครับ เดี๋ยวน้ำหมูมันจะออกมาเองครับผม พอหมูสุกระดับหนึ่งแล้วเราจะใส่มะเขือที่เราเตรียมไว้ครับ ใส่ไปผัดด้วยเลยครับ จากนี้ก็ปิดฝาไว้ครับ ให้เนื้อหมูกับมะเขือสุก อาจจะเติมน้ำนิดนึงก็ได้นะครับ กลัวมันจะไหม้ติดกระทะเนาะ เวลาเราปิดฝาไว้ เพื่อน้ำจะได้ขลุกขลิกขลุกขลิกนิดนึงนะฮะ พอมะเขือสุกแล้วเราจะใส่พวกพริกหยวกแดงนะครับ แล้วก็พริกไทยสด แล้วก็กระชายหั่นฝอยเนาะ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกลงไปผัดด้วยกันเลยครับ กลิ่นกระชายนี่หอมขึ้นมาเลยนะครับ หอมจริงๆ ครับ ต่อไปจะมาปรุงรสด้วยผงชูรสครับผม แล้วก็รสดี ปรุงรสนี่เราปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็จะมีซอสน้ำมันหอยนะฮะ ส่วนน้ำตาลเนี่ยใครชอบหวานก็ใส่ได้นะครับ แต่เมนูผัดเผ็ดเนี่ยผมจะไม่นิยมใส่ เพราะว่ามันจะไปตัดกับความเผ็ด มันจะดูไม่ค่อยจะอร่อยเท่าไหร่สำหรับผมนะ ใครชอบก็ใส่ครับ ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ พอสุกได้ที่แล้วนะครับ เราจะปิดท้ายด้วยใบกะเพราครับ ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็สามารถปิดแก๊สได้เลยนะฮะ เท่านี้ก็เป็นอันว่าเสร็จละ พร้อมรับประทานได้เลยนะครับ เมนูนี้ทานพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ นี่ โอ้โห เข้ากันเลยครับผม หอมครับ หอมครับ เสร็จแล้วครับ สามารถตักขึ้นจานได้เลยครับผม นี่หน้าตาจะออกมาประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ